สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พวกเราเป็นตัวแทนจากกลุ่มหนึ่งนะคะ มาจากสาขาวิชาภาษาอังกฤษคณะครุศาสตร์ค่ะ วันนี้จะมานำเสนอบทนำความหมายความเป็นมาและความสำคัญของศาสตร์พระราชาค่ะ ถ้าทุกคนพร้อมกันแล้วไปกันเลย
เรามากันที่สไลด์แรกนะคะก็คือ ความหมายของปรัชญาค่ะ ปรัชญานะคะหมายถึงการศึกษาขั้นพื้นฐานเกี่ยวกับความจริง ความรู้ค่านิยมจริยธรรม และความหมายของการมีชีวิต ปรัชญานะคะจะมุ่งเน้นการสำรวจการตั้งคำถามเกี่ยวกับแนวคิดต่างๆ อย่างมีเหตุผลและอย่างเป็นระบบค่ะ โดยมีเป้าหมายในการเข้าใจและอธิบายความจริงที่เป็นพื้นฐานของทุกสิ่งในโลกค่ะ
ครับสำหรับต่อมานะครับจะเป็นความรู้เบื้องต้นนะครับ เกี่ยวกับปรัชญานะครับ โดยปรัชญานะครับจะมีองค์ประกอบสำคัญอยู่ทั้งหมดนะครับ3ประการนะครับ ก็คือ1นะครับอภิปรัชญาหรือว่าภววิทยานะครับ ภาษาอังกฤษจะเรียกว่า metaphysics นะครับ โดยเป็นปรัชญานะครับที่ศึกษาถึงธรรมชาติของความเป็นจริงนะครับ โดยที่มุ่งเน้นไปที่การสำรวจและตั้งคำถามนะครับ เกี่ยวกับสิ่งที่มีอยู่จริง และความเป็นจริงเบื้องหลังที่ปรากฏ เกี่ยวกับปรากฏการณ์ที่เราเห็นในโลกนะครับ ต่อมานะครับจะเป็น ญาณวิทยานะครับ หรือว่า epistemology นะครับ จะเป็น ปรัชญานะครับที่เน้นศึกษาแหล่งที่มานะครับ แล้วก็ขอบเขตความถูกต้องของความรู้ โดยมุ่งเน้นไปที่การทำความเข้าใจว่าความรู้นะครับคืออะไร แล้วก็เราจะรู้สิ่งต่างๆเนี่ยได้อย่างไรนะครับ แล้วก็เราจะรู้ว่าความรู้ที่เรามีนั้นถูกต้องหรือไม่ด้วยนะครับ โอเคนะครับ สุดท้ายนะครับ อย่างที่3นะครับก็คือคุณวิทยานะครับ หรือว่า axiology นะครับ ก็คือจะเป็นปรัชญานะครับที่ศึกษาเกี่ยวกับ คุณค่าและการประเมินค่านะครับ ซึ่งแบ่งออกได้2สายก็คือ จริยศาสตร์นะครับ ก็คือ ethics นะครับ ที่เน้นการศึกษาเรื่องความดีและจริยธรรม และสุนทรียศาสตร์นะครับ และอย่างที่2ครับก็คือสุนทรียศาสตร์นะครับ ก็คือ aesthetic นะครับ ที่ศึกษาเรื่องความงามและศิลปะนั่นเองครับ
ค่ะสไลด์ต่อมานะคะจะเป็นความหมายของศาสตร์ ศาสตร์นะคะหมายถึงข้อเท็จจริงหรือกฎที่จัดไว้อย่างเป็นระบบ เป็นกระบวนการที่เป็นกิจกรรมของมนุษย์ที่ทำให้ได้ความรู้ที่สามารถทดสอบได้ซึ่งกระบวนการที่กล่าว ประกอบไปด้วย 5 กระบวนการด้วยกันค่ะ ก็คือ ข้อที่1นะคะการสังเกตปรากฏการณ์ในธรรมชาติแล้วกำหนดปัญหา ข้อนี้นะคะจะเป็นข้อที่เราระบุปัญหาหรือข้อสงสัยที่เกิดจากการสังเกตสิ่งรอบตัวค่ะ ต่อมาเป็นขั้นที่2นะคะการตั้งสมมติฐาน การตั้งสมมติฐานก็คือการคาดคะเนคาดเดาผลลัพธ์ที่เรา ได้ตั้งเป้าหมายไว้ล่วงหน้านะคะ ต่อมาเป็นขั้นที่ 3 การเก็บรวบรวมข้อมูล ขั้นนี้จะเป็นการบันทึกข้อมูลที่ได้จากการสังเกตสำรวจและการทดลองค่ะ ต่อมาขั้นที่ 4 เป็นขั้นการวิเคราะห์ เป็นการนำข้อมูลที่ได้มาวิเคราะห์เพื่อแปลความหมายข้อเท็จจริง หรือว่า เพื่อสรุปผล การตั้งสมมติฐานของเราที่เป็นข้อที่ 2 ค่ะ และต่อมาขั้นสรุปนะคะคือขั้นที่ 5 ขั้นที่ 5 คือขั้นตรวจสอบ ผลวิเคราะห์ว่าตรงกับที่เราคาดเดา หรือคาดคะเนไว้แล้วประยุกต์นำไปใช้ต่อค่ะ
ค่ะ ต่อไปเป็นประเภทของศาสตร์นะคะ ประเภทของศาสตร์เนี่ยแบ่งมาจากระดับของการวิทยาการการวิจัยค่ะ ซึ่งจัดลำดับความเกี่ยวเนื่องในการพัฒนาได้ 4 ระดับค่ะ ระดับที่ 1 คือศาสตร์หรือวิทยาการเชิงประจักษ์ empirical คือการทำความเข้าใจค่ะ ต่อไปเป็นศาสตร์ระดับปฏิบัติ pragmatic level คือการให้ความ สนใจค่ะ ต่อไปจะเป็นศาสตร์ระดับประทัดสถาน normative level คือการมุ่งพัฒนาค่ะ ต่อไปจะเป็นศาสตร์ระดับคุณค่าก็คือการทำให้คนเราเนี่ยสำนึกใน คุณค่าของการเป็นมนุษย์ค่ะ จะเป็นการจับกลุ่มศาสตร์ ซึ่งสามารถแบ่งได้ 3 กลุ่ม คือกลุ่มที่ 1 วิทยาศาสตร์ธรรมชาติหรือธรรมชาติของศาสตร์ คือ natural science 2 กลุ่มที่ 2 คือสังคมศาสตร์ science science ต่อไปเป็นกลุ่มที่ 3 คือมนุษยศาสตร์ human science ค่ะ แต่ใน บางครั้งเราจะพบว่ามีการแบ่งศาสตร์ได้ เป็น 2 กลุ่มใหญ่ๆ ก็คือศาสตร์บริสุทธิ์ pure science และศาสตร์ประยุกต์ค่ะ ต่อคือ applied science ค่ะ
ค่ะสำหรับสไลด์นี้นะคะก็จะพูดถึงเป้าหมายของศาสตร์นะคะ เป้าหมายของศาสตร์นะคะก็จะมีอยู่ด้วยกัน 4 ประการค่ะสำหรับข้อแรกนะคะก็คือเพื่อบรรยายหรือว่าพรรณนาค่ะ ข้อนี้นะคะก็จะบอกเล่าคำถามว่าเป็นใครหรือว่าสิ่งใดค่ะ โดยจะใช้หลักการ 4W1H นะคะก็คือ เป็นอะไรใครที่ไหนอย่างไรแล้วก็เมื่อไหร่นะคะคำถามที่ได้จากการสังเกตนะคะก็จะเอามาเรียบเรียงแล้วก็ เรียงร้อยไว้ อย่างตรงไปตรงมาค่ะ ข้อต่อไปนะคะก็คือเพื่ออธิบายค่ะ เพื่ออธิบายนะคะก็คือจะอธิบายว่าปรากฏการณ์นั้นๆนะคะ เกิดขึ้นเพราะเหตุใด แล้วก็บอกผลกระทบของปรากฏการณ์นั้นๆค่ะ ข้อต่อไปนะคะก็คือเพื่อทำนายค่ะ เป็นการคาดการณ์หรือว่าบอกล่วงหน้าว่าเหตุการณ์นั้นนะคะ จะมีสิ่งใดขึ้นในอนาคตนะคะ แล้วก็โดยจะใช้ ข้อมูลหรือว่าหลักฐานที่มีอยู่ในปัจจุบันนะคะ ข้อต่อไปนะคะก็คือเพื่อควบคุมค่ะ เป็นการใช้ความรู้และก็ข้อมูลที่ได้จากการศึกษานะคะนำไปประยุกต์ใช้ในการจัดการหรือว่าควบคุมกระบวนการทำงานให้มีคุณภาพแล้วก็มีประสิทธิภาพมากที่สุดค่ะ
ต่อไปนะคะเราจะมาดูลักษณะของศาสตร์นะคะ ซึ่งลักษณะของศาสตร์นี้นะคะ จะประกอบไปด้วย
3 ลักษณะด้วยกันค่ะ โดยลักษณะแรกก็คือมีองค์ความรู้หรือว่าในภาษาอังกฤษเราจะเรียกว่า body of language นะคะ ซึ่งจะเป็นเกี่ยวกับเนื้อหาสาระที่จัดเป็นระบบหมวดหมู่แล้วก็ชัดเจนค่ะ โดยเริ่มตั้งแต่ข้อเท็จจริง มโนทัศน์ ข้อเสนอ สัจพจน์ ทฤษฎี แล้วก็กฎนะคะ ซึ่งสามารถทดสอบความถูกต้องด้วยวิธีการเชิงประจักษ์หรือวิธีการเชิงวิทยาศาสตร์ได้ค่ะ ในส่วนข้อที่ 2 นะคะ มีศัพท์เฉพาะตัวหรือว่า technical term นะคะ เป็นศัพท์ที่ใช้ในการศึกษาในสื่อสารภายในวงนักวิชาการค่ะ เช่น คำศัพท์ทางวิทยาศาสตร์ หรือว่าทางเทคนิคที่มีความหมายที่ชัดเจน และก็เป็นที่ยอมรับในวงการนั้นๆค่ะ ลำดับสุดท้ายก็คือวิธีการศึกษาค้นคว้าความรู้เฉพาะตัวนะคะ Method of Inquiry นะคะ เป็นกระบวนการที่เราเนี่ยใช้ในการสืบค้นความรู้เพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่น่าเชื่อถือค่ะ โดยจะมีอยู่ 2 วิธีด้วยกันนะคะ วิธีแรกก็คือ materialism on empiricism นะคะ หรือในภาษาไทยเราเรียกว่าวัตถุนิยม หรือว่าประสบการณ์นิยมค่ะ ส่วนที่ 2 ก็คือจะเป็น idealism นะคะ มันจะเป็นการใช้ความเพ้อฝันแล้วก็ความเชื่อในเรื่องของจิตวิญญาณค่ะ ซึ่งในบางครั้งเนี่ยอาจจะทำให้เกิดการขาดความน่าเชื่อถือแล้วก็ความเที่ยงตรงค่ะ
ค่ะในความหมายของศาสตร์พระราชานะคะศาสตร์พระราชานะคะก็คือองค์ความรู้ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะรัชกาลที่ 9 ค่ะ ที่ทรงไปเรียนรู้มานะคะ แล้วก็ทรงกลับมาพัฒนาประเทศ ช่วยเหลือปวงชนชาวไทยในการวางแผนแนวทางค่ะ หรือว่าแนวคิดค่ะทฤษฎีในการ ทฤษฎีหลักของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงค่ะ
ค่ะ ต่อมานะคะก็คือความหมายของหลักการทรงงานนะคะ หลักการทรงงานในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะ แบ่งออกเป็น 3 ขั้นตอนหลักค่ะ ก็คือ Head Heart แล้วก็ Hand นะคะ Head นะคะก็คือหลักคิดค่ะ ก็คือวิธีการนะคะที่เราจะคิดในการทำงานค่ะ ต่อมานะคะคือ Heart ค่ะ คือหลักวิชาการนะคะ ก็คือรู้อย่างแท้จริงแล้วก็ไม่ติดตำราค่ะ ข้อสุดท้ายนะคะก็คือ Hand ค่ะ คือการลงมือปฏิบัตินะคะ เข้าใจเข้าถึงพัฒนาในด้านต่างๆ ของงานที่เราจะสืบค้นค่ะ
ค่ะแล้วก็สำหรับที่มาของศาสตร์พระราชานะคะ ที่มาของศาสตร์พระราชานะคะ จากพระราชจริยวัตรนะคะและพระราชกรณียกิจนะคะ ก็คือการมีอุดมการณ์การมีประสบการณ์ การมีความรู้ทางวิชาการ และการมีจินตนาการค่ะ และอันนี้ก็เรียกว่าศาสตร์พระราชานะคะ แล้วก็ย่อยออกมาอีกเป็นปรัชญา ทฤษฎีนโยบายแนวคิดนะคะ ซึ่งในหลวงรัชกาลที่ 9 เนี่ยทรงพระราชทานไว้สำหรับบ้านเมือง เพื่อเป็นวิถีแห่งการขจัดทุกข์และเสริมสร้างความสุขให้แก่ คนในครอบครัวชุมชนประเทศชาติและโลกนี้อย่างยั่งยืนค่ะ และการน้อมนำศาสตร์พระราชานะคะมาสู่การปฏิบัติอย่างยั่งยืนนะคะ แบ่งได้เป็น 3 ระดับค่ะ นั่นก็คือ 1 การดับทุกข์ 2 การแก้ไขทุกข์ และ 3 การบรรเทาทุกข์ค่ะ และนี่นะคะก็จะคือ การมีอุดมการณ์นะคะ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรได้พระราชทานพระปฐมบรมราชโองการ แก่ประชาชนชาวไทยว่าเราจะครองแผ่นดินโดยธรรม เพื่อประโยชน์สุขแห่งมหาชนชาวสยาม 2. การมีประสบการณ์ทรงมุ่งมั่นที่จะแก้ไขปัญหา เหตุแห่งความทุกข์ยากให้บรรเทาลงหรือหมดสิ้นไปค่ะ และ 3 นะคะ การมีความรู้ทางวิชาการ พระองค์ทรงเลือกเรียนวิชารัฐศาสตร์และนิติศาสตร์ แทนวิชาวิทยาศาสตร์ นะคะ ทรงมีความรู้ทางวิชาการ จนเรียกได้ว่าทรงมีศัพท์ศิลปศาสตราธิราชค่ะ และก็ 4 จินตนาการนะคะ ก็คือโครงการฝนหลวงทรงความ อัจฉริยะของพระองค์ท่านที่ประกอบด้วยคุณลักษณะของนักวิทยาศาสตร์ค่ะ
ต่อมานะครับเรามาดูทศพิธราชธรรมกันนะครับผมทศพิธราชธรรมนะครับก็คือธรรมะของพระราชานะครับก็จะประกอบไป10ธรรมะด้วยกันนะครับผมเรามาเริ่มกันที่ข้อแรกก็คือทานนะครับผมทานก็คือการให้การแบ่งปันการเอื้อเฟื้อนะครับผมรวมถึงการบำเพ็ญประโยชน์นั่นเองครับ2คือศีลนะครับผมความประพฤติดีงามนะครับผมการรักษาอาการกายวาจาใจ รวมไปถึงโทษที่ไม่ควรทำนั่นเองครับผม3คือการบริจาคครับผมการบริจาคคือ การเสียสละความสุขส่วนตนนะครับเพื่อที่จะให้ คนอื่นเนี่ยมีความสุขหรือว่าเพื่อประโยชน์ของประชาชนนั่นเองครับ4คือความซื่อสัตย์ครับผมความซื่อสัตย์ก็คือการบริหารแผ่นดินหรือว่าการปกครองโดยธรรมนั่นเองครับ5ครับผมคือความอ่อนโยนความอ่อนโยนก็คือความสุภาพครับผมความมีอัธยาศัยนุ่มนวลนะครับผมไม่ถือตัวตลอดจนความสง่างามนะครับผม ต่อไปคือความเพียรครับผมก็คือความข่มใจความทรงเดชอันเป็นที่มาของพระบรมเดชานุภาพนั่นเองครับผม7คือความไม่โกรธครับผมหมายถึงความไม่ลุ่มหลงในอำนาจของตัวเองหรือว่ามีความเมตตาเป็นธรรมประจำใจอยู่เสมอนะครับผม8ความไม่เบียดเบียนครับผมก็คือความที่ไม่กดขี่ครับความไม่ระเริงในอำนาจของตัวเอง มีความเด็ดขาดแล้วก็รวมถึงความมีเมตตากรุณาครับ9ครับความอดทนหมายถึงความอดกลั้นนะครับผม ความอดทนนะครับ ก็คือความที่มีความอดกลั้นครับผมความที่ไม่ท้อถอยต่องานของตัวเองนะครับผม10ครับสุดท้ายคือความเที่ยงธรรมครับผมก็คือความยึดมั่นในความยุติธรรมและก็รักในความซื่อตรงครับ
ค่ะ ต่อไปนะคะเราก็มาดูความสำคัญของศาสตร์พระราชากันนะคะ ศาสตร์พระราชานะคะแบ่งเป็น 4 ประเภทนะคะ ก็คือความสำคัญของศาสตร์พระราชาต่อตัวเอง ต่อชุมชน ต่อสังคม และต่อประเทศค่ะ ความสำคัญของศาสตร์พระราชาต่อตนเองนะคะ ก็คือมีความสำคัญต่อตนเอง เพราะจะสอนให้เราเนี่ยรู้จักพึ่งพาตนเอง มีความเพียบพร้อม เข้าใจปัญหา และสภาพแวดล้อมรอบตัวค่ะ ความสำคัญศาสตร์พระราชาต่อชุมชนนะคะ เน้นการพัฒนาอย่างยั่งยืน แก้ไขปัญหาจากพื้นฐานของชุมชน ส่งเสริมให้ชุมชนสามารถพัฒนาตนเองได้อย่างมีประสิทธิภาพและยั่งยืน ปรับปรุงคุณภาพชีวิตของชุมชนค่ะ ความสำคัญต่อสังคมนะคะ ก็คือเน้นการพัฒนาที่ยั่งยืนและครอบคลุมทุกมิติ ทำให้เกิดความเจริญรุ่งเรืองและความมั่นคงในสังคมค่ะ ความสำคัญต่อประเทศนะคะ ก็คือเป็นแนวทางการพัฒนายั่งยืน ยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชน และสร้างความเจริญให้กับประเทศค่ะ
หัวข้อต่อมานะคะก็คือคนของพระราชาค่าของแผ่นดินนะคะ ต้องเกริ่นก่อนว่าคนของพระราชาค่าของแผ่นดินนี้ก็คือโครงการของมหาวิทยาลัยราชภัฏนะคะที่ร่วมกันทั้งทั่วประเทศ 38 แห่งของราชภัฏนะคะ ตั้งขึ้นมาเพื่อพัฒนาคุณครูและเพิ่มประสิทธิภาพในการสอนกับนักเรียนนะคะ ซึ่งก่อนที่จะมาเป็นสถาบันราชภัฏนะคะ เราได้พัฒนามาจากโรงเรียนฝึกหัดครูก่อน จากนั้นก็ได้เปลี่ยนชื่อมาเป็นวิทยาลัยครู และต่อมาสไลด์ต่อไปค่ะ ก็จะเป็นที่มาของคำว่าสถาบันราชภัฏนะคะ ก็คือทุกคนอาจจะรู้จักกันดีว่าวันที่ 14 กุมภาพันธ์ คือวันวาเลนไทน์ใช่ไหมคะ แต่สำหรับคนราชภัฏแล้ว วันนี้ก็เป็นวันสำคัญของคนราชภัฏเหมือนกันค่ะ ก็คือวันที่ชาวราชภัฏได้เปลี่ยนชื่อมาเป็นสถาบันราชภัฏได้ในหลวงรัชกาลที่ 9 นะคะ ได้พระราชทานพระราชกรณีพระราชลัญจกรนะคะ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าตราประจำพระองค์ค่ะ ซึ่งแต่ละพระองค์นะคะก็จะมีตราประจำพระองค์ตั้งแต่รัชกาลที่ 1 จนถึงรัชกาลที่ 10 ค่ะ ซึ่งมหาวิทยาลัยราชภัฏของเรานะคะ ได้ใช้ตราของในหลวงรัชกาลที่ 9 แล้วก็จะมีอยู่ 5 สีด้วยกันก็คือสีน้ำเงิน สีเขียว สีส้ม สีทอง และสีขาวนะคะ โดยสีน้ำเงินจะแทนในหลวงรัชกาลที่ 9 ผู้พระราชทานนามว่าสถาบันราชภัฏ ส่วนสีเขียวจะแทนแหล่งความอุดมสมบูรณ์ของมหาลัยเรานะคะ สีส้มก็จะแทนความเจริญรุ่งเรืองทางภูมิปัญญา สีส้ม สีส้มก็จะแทนความงอกงามของท้องถิ่นนะคะ ส่วนสีขาวก็จะเป็นความคิดอันบริสุทธิ์ของในหลวงรัชกาลที่ 9 นั่นเองค่ะ แล้วต่อมา วันที่ 15 กุมภาพันธ์นะคะ 15 กุมภาพันธ์ ขออภัยค่ะ วันที่ 15 มิถุนายน พุทธศักราช 2547 ในหลวงรัชกาลที่ 9 ก็ได้ลง พระปรมีพิไทยนะคะ ว่า ให้เปลี่ยนสถานะเป็นมหาวิทยาลัยราชภัฏนั่นเองค่ะ ค่ะ สไลด์ต่อมานะคะ ขาดไม่ได้เลยก็คือคำว่าบวร ทุกคนอาจจะสงสัยว่าบวรคืออะไร บวรก็คือบ้านวัดแล้วก็โรงเรียน ส่วนนี้นะคะคือระบบการศึกษาหนึ่งที่พัฒนาให้มหาวิทยาลัยราชภัฏเราอยู่จนถึงทุกวันนี้ค่ะ เพราะว่าเด็กในทุกวันนี้ก็เปรียบเสมือนผ้าขาว ถ้า ไม่มีบ้านไม่มีวัดไม่มีโรงเรียนก็คือผู้คนโรงเรียนก็คือคุณครู บ้านก็คือพ่อแม่ ส่วนวัดก็คือศาสนานะคะ มาคอยขัดเกลาให้กับนักเรียน เด็กก็เลยเป็นผ้าขาวที่ทุกคนต้องมาแต่งเติมสีให้กับเด็กๆเหล่านี้ เพื่อให้เด็กได้เป็นเด็กที่มีคุณภาพขึ้นในวันข้างหน้านั่นเองค่ะ
ค่ะแล้วเราก็มาถึงหัวข้อสุดท้ายนะคะก็คือพระราโชบายสู่การพัฒนาคนของพระราชานั่นเองค่ะ ซึ่งหลักการทรงงานที่เน้นบวรบ้านวัดโรงเรียนนะคะ ก็มหาลัยของเราราชภัฏทั่วประเทศนะคะ ก็นำมาเป็นยุทธศาสตร์ในการพัฒนามหาลัยนั่นเองค่ะ ยุทธศาสตร์ที่ 1 ก็คือพัฒนาท้องถิ่นนะคะ พัฒนาท้องถิ่นในที่นี้เนี่ยทั้งเศรษฐกิจสังคม ทุกอย่างของท้องถิ่นเลยนะคะ แล้วก็ยุทธศาสตร์ที่ 2 ก็คือผลิตและพัฒนาครูค่ะ ผลิตและพัฒนาครูให้เป็นครูที่ดี ครูที่มีคุณภาพสอดคล้องกับความต้องการของท้องถิ่น แล้วก็มีจรรยาบรรณที่ดีด้วยค่ะ แล้วก็ยุทธศาสตร์ที่ 3 ก็คือยกระดับคุณภาพการศึกษาค่ะ ก็คือทำให้การศึกษาของเราเนี่ยดีขึ้น อาจจะเป็นการที่เพิ่มคุณภาพของอาจารย์ หรือว่าคุณภาพของหลักสูตรเป็นต้นค่ะ และยุทธศาสตร์ที่ 4 ก็คือพัฒนาระบบการบริหารค่ะ ก็จะมีการแบ่งหน้าที่ ของมหาวิทยาลัยราชภัฏทั่วประเทศนะคะ ช่วยกัน สนองพระราโชบายของรัชกาลที่ 9 ต่อไปค่ะ ค่ะ และด้วยการ ยุทธศาสตร์นี้นะคะ เราก็มีแนวคิดการทำงานใต้ SCDG ค่ะ ก็คือ Sustainable Community Development Goals นะคะ ก็คือจะเน้นให้ท้องถิ่นมีพลัง ครูมีพลัง และคนมีพลังค่ะ เพื่อสนองพระราโชบายสืบสานรักษาต่อยอดโครงการต่างๆของรัชกาลที่ 9 ค่ะ ส่วน คลิปสุดท้ายนี้นะคะจะเป็นการศึกษาเพิ่มเติมค้นคว้าเพิ่มเติมของกลุ่มเรานะคะ ก็จะเป็นคลิปวิดีโอการบรรยากาศการไปศึกษาหาความรู้ค่ะ สามารถดูได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพัชรีรังสีบรรพตนะคะ มาจากกลุ่มหนึ่งค่ะ วิชาศาสตร์พระราชาค่ะของอาจารย์วชิรวิทย์ค่ะ วันนี้นะคะ กลุ่มพวกเรานะคะได้มาเยี่ยมชมที่หอปรัชญารัชกาลที่ 9 ของมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายค่ะ ได้เชิญวิทยากรนะคะ เพื่อนำเยี่ยมชมของหอปรัชญานี้ค่ะ เชิญวิทยากรแนะนำตัวค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อนายกสิดิษฐ์ทายานะครับ วันนี้ก็เป็นวิทยากรให้กับน้องๆครับ
ค่ะวันนี้ขอมาสัมภาษณ์พี่นะคะ คำถามก็คือในความคิดส่วนตัวของพี่นะคะ พี่คิดว่าศาสตร์พระราชาสามารถนำมาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ยังไงคะ
ศาสตร์พระราชานะครับในความคิดส่วนตัวนะครับ ก็จะเป็นศาสตร์ที่ครอบคลุมหมดทุกเรื่องเลยนะครับ ก็สามารถนำมาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ดีมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหลักคิด หลักวิชา แล้วก็หลักปฏิบัตินะครับ ขอยกตัวอย่างเช่น เศรษฐกิจพอเพียงเนาะก็รวมไป 3 ห่วง 2 เงื่อนไขนะครับ ตรงนั้นก็จะเป็นถ้าเรายึด 3 ห่วง 2 เงื่อนไขนั้นนะครับ ก็จะทำให้เราปฏิบัติได้อย่างพอเพียงนะครับ มีการอดออมเนาะมีการ ประยุกต์ใช้นะครับในชีวิตประจำวันของเราได้นะครับ แล้วก็รวมถึงหลักการทรงงานต่างๆนะครับ ก็จะมีเกี่ยวกับความเพียรอย่างความพยายาม ยกตัวอย่างเช่นในการทำงานของเราครับ อย่างตรงนี้ก็เป็นหลักที่สามารถนำมาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ดีครับ
ค่ะ
私は私、あなたはあなたと。ゆうべ言ってた、そんな気もするわ。グレーのジャケットに見覚えがあるコーヒーのシミ、相変わらずなのね。ショーウィンドウに二人映れば Stay with me 真夜中のドアを叩き、帰らないでと泣いたあの季節が今目の前。 Stay with me 口癖を言いながら二人の時を抱いて。
まだ忘れず大事にしていた。恋と愛とは違うものだよとゆうべ言われた、そんな気もするわ。二度目の冬が来て離れていたあなたの心、振り返ればいつもそこにあなたを感じていたの。 Stay with me 真夜中のドアを叩き、心に穴が開いた。あの季節が今目の前。 Stay with me 寂しさ紛らわして置いたレコードの針、同じメロディー繰り返していた。 Stay with me 真夜中のドアを叩き、帰らないでと泣いた。あの季節が今目の前。 Stay with me 口癖を言いながら二人の時を抱いて、まだ忘れず温めてた。 Stay with me 真夜中のドアを叩き、帰らないでと泣いた。あの季節が今目の前。 Stay with me 口癖を言いながら二人の時を抱いて、まだ忘れず温めてた。 Stay with me 真夜中。